สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยอยู่กับผมอีกแล้วนายพุทธบุตรหนูยังนะครับ วันนี้พามาเที่ยววนาฟาร์ม วนาฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มม้านกกระจอกเทศนะแล้วก็ มีนกยูงมีแกะมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมาย นะก็พอดีผมเพิ่งลงมาจากภูชี้ฟ้าที่เชียงรายนะครับ วันนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วก่อนกลับก็ขอมาแวะที่นี่สักหน่อย นะ นี่นะครับเข้ามาก็จะเจอกับบอก ที่จอดรถซึ่งเข้ามาก็จะอยู่ขวามืออย่างนี้ นะเขาก็จะมีศูนย์ให้บริการทั้งซ้ายทั้งขวาเลย สอบถามได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารด้วย ครับเดินมาเนี่ยถัดมาจากร้านอาหารนะครับก็จะมี ฟาร์มอย่างเงี้ย นะมีทั้งแกะทั้งนกกระจอกเทศและอื่นๆให้ดูเยอะแยะเลย ในกรงก็จะมีอย่างอื่น เดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินดูกันนะ ตามมาเลยครับ
กินกล้องเรานะเธอ
คุณศรีภรรยากำลังให้อาหารแกะนะครับ ตอนนี้อยู่วนาฟาร์ม โห <laughs> เดินไปเดินมาเมื่อกี้พอมีอาหารแล้วมาเลย
เฮ้ย
บรรดาแกะครับ
อย่าขโมยดิ
ตรงนี้ไม่มี โหอย่าเดินหนีมันเด ปล่อยไป
ไอ้อย่างนี้เขาเนี่ย
ระวังโดนกินกล้องเหรอ นน บิ๊กบอสนอนเล่นเลยเอาไปให้ลูกมันหน่อยเด
หมดแล้ว
เอา
เดี๋ยวเก็บให้มันก่อนนะ ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กกินไหมตัวเล็กกินนมแน่เลย
เอาไปยืนที่ปากเขาดิเขาไม่รู้หรอก
โห
ตัวใหญ่มาเกรียนทันทีเลยเฮ้ยอยู่ในปากอยู่เลย <laughs> วนาฟาร์มครับเชียงรายว่างๆมาเที่ยวกัน
หมูย่างแล้ว
คนไหนคุยกับนกกระจอกเทศหน่อย นี่คือการสะกดจิตนกกระจอกเทศ <laughs> โหน่าสงสาร เมื่อกี้ไม่คุยเลย พอได้ผักบุ้งปุ๊บทันที
มากิน
ทิ้งอีกต่างหาก
มาอร่อยไงเรา
ไม่ใช่ของชอบเขาเปล่า เฮ้ยมาคุยกันหน่อยแล้ว เฮ้ย หดหัวอีก หันมาหน่อย เหมือนเขาจะไม่ค่อยอยากคุยกับเรานะครับ กินข้าวยัง ไม่ตอบอ่ะหมูหมูหลีกหน่อยแล้ว เฮ้ย ที่จริงตรงนู้นจะมีฟาร์มอยู่ข้างหลังอีกฟาร์มหนึ่งนะฮะ เป็นฟาร์มใหญ่ อันนี้เขาเอามาให้เราให้อาหาร นะ ในนี้ก็จะมีนกยูงด้วย
หยุด stop
ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า สวัสดี เงียบเลย <laughs> ไม่เดินไปเดินมาแล้วเราอ่ะ คุณจังทำไมเขาเดินไปเดินมาอย่างเดียวเลยล่ะ
ไม่ค่อยอยู่กับที่อยู่แล้วนกกระจอก
มันหมดโซนแล้วเนี่ย ไม่สนใจด้วยฮะ มาคุยกับแกะก็ได้ สวัสดี <laughs> วิ่งเลย <laughs> นะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่อีกส่วนของฟาร์ม ในนี้ก็จะมีคุณนกกระจอกเทศเต็มเลย ไหนทักทายเราทักทาย เฮ้ยสวัสดี ฮัลโหล รู้จักกันปะเนี่ยจะจิกกล้องเราเปล่า โอ้ เดินมาอย่างเท่ ให้ สวัสดี ปึ๊บอย่านะอย่านะ กลัวแล้ว <laughs> นกกระจอกเทศนี้เตะทีไข่แตกแน่นอนครับ อย่าไปกวนเขาเยอะเลยแต่เขาก็น่ารักดี นะ นู่นมี big size อยู่ข้างในอีก แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกนิดหน่อย สวัสดีมาน้อย มาน้อยสวัสดี กินอะไรอ่ะ กินอะไรวะ ไม่คุยกันเลยเซ็งเลย รู้จักกันปะเนี่ย เล่นด้วยได้เปล่า มาเดินมาด้วยกระดิกหางกระดิกหาง อาบน้ำบ้างปะเนี่ย อย่าเตะเรานะ เราเบื่อนานแล้วเราไปดูตัวอื่นต่อ ไง สวัสดีอย่าจิก CPL เรานะ นายตอบเราหน่อยเดี๋ยวไม่งั้นเราจะไปดูอย่างอื่นแล้วนะ
นั่นนะมันจะเดินมาตอบแล้วหมู
อย่านะไม่ตอบก็ได้เกรงใจสวัสดี ไปดูอย่างอื่นแล้วแล้วนี่ก็เดินมาจากตรงโน้นนะครับก็มาเป็นฟากซ้ายของฟาร์ม สนุกดี ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ แต่ก็มีอะไรให้ดูบ้าง สำหรับคนแถวนี้แล้วก็ถือว่าเป็น อะไรที่แปลกตาแน่เลย นะ พื้นที่หนึ่งการที่จะมีอะไรอย่างนี้ให้ดูนี่มันเป็นอะไรที่ผมว่าดีมากๆ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่มันก็เป็นการส่งเสริมอะไรที่มันอยู่ในแถบๆเนี้ย มาหาอะไรตอนนี้เนี่ย ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ คุยด้วยได้เปล่า ไม่อยากคุยเหรอ ใจร้ายวะ แฮะแฮะ แฮะ <laughs> คู่กันครับคู่กัน ลานขี่นกกระจอกเทศ ใครผ่านมาแถวนี้อยากขี่ก็ลองดูครับ ตรงนี้ก็จะมี อะไรขายมากมาย นะครับ ที่นี่มีร้านอาหารด้วย นะตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าแหละ มีอะไรให้เด็กดูเด็กเล่น มีรถม้าด้วยนะ รถม้านี่คิดค่าบริการยังไงครับ ก็คือรอบฟาร์มเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ เด็กๆก็มาขึ้นกันแล้ว <laughs> ลองมาดูกันครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับของวนาฟาร์ม นะ เมนูแนะนำก็จะเป็น ตามนี้เลย มาดูกันว่าวนาฟาร์มจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะครับนี่เมนูเล่มเบลอเลย เปิดมือเดียวนะทุลักทุเลหน่อย มีข้าวผัด แล้วก็มีเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็มีสเต็กต่างๆอาหารธรรมดาก็มีนะข้าวกะเพราอะไรเงี้ยนี่ก็จะสังเกตว่ามีข้าวผัดวนาฟาร์มด้วย ก็จะเป็นข้าวผัดคล้ายๆข้าวผัดอเมริกันแต่ว่ามีเนื้อนกกระจอกเทศชุบแป้งทอดให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเมนูอื่นๆในแบบที่ร้านทั่วไปจะมี
อเมริกัน
ให้เลือกมากมายมีอาหารทะเลด้วยนะทั้งที่อยู่ภาคเหนือนะครับ แล้วก็จะมีพวกไข่นกกระจอกเทศ เป็นต้นนะมีสลัดมีอะไรคือหลากหลายอ่ะ คือมาที่เดียวได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งอิ่ม นะครับยังไงก็ลองมากันดูถ้าแวะมาแถวนี้ นะภูชี้ฟ้าลงมาปุ๊บก็มาเส้นนี้เลย เส้นกลับเข้าเมืองนี่แหละ นะ อาหารมาแล้วครับผมข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาวของคนภรรยาข้าวผัดกะเพราไก่ไข่เจียว ถ่ายใหญ่เลยถ่ายใหญ่เลย <laughs> ขอตัวทานก่อนนะครับ
เวอร์ชั่นเผ็ดมากด้วย คุณนะคะ
ได้เวลากลับแล้วนะครับ นะก็ต้องไปที่อื่นต่ออีกหลายที่เลย ยังไงก็ลองแวะมากันดูครับวนาฟาร์มถ้ามาเที่ยวแถว นะ ภูชี้ฟ้าหรือผาหรือว่าดอยอะไรแถวเนี้ย แล้วเป็นทางผ่านอยู่แล้วก็ แวะมาดูนะหลายๆอย่างในนี้เขาก็มีให้เราสนุกเยอะเลยอาหารก็มีขาย ราคาก็ อาจจะรู้สึกว่าแพงไปสักนิดแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ นะที่จอดรถก็กว้างขวาง นะ โอเคไปเที่ยวที่อื่นต่อละไว้เจอกันใหม่กับผมนายพุทธบุตรหนูยังนะครับ สวัสดีครับ